สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูด้วงมะพร้าวนะคะ เป็นด้วงมะพร้าวนะคะ ด้วงที่เวลาเขาแก่แล้วเวลาไปเป็นแมลงก็จะเป็นด้วงกวางนะคะ ที่มีเขาเหมือนกวางนะคะ ตัวดำๆนะคะ นี่คือพ่อแม่พันธุ์ใหญ่แล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ ด้วงสาคูกับด้วงมะพร้าวมันจะคนละสายพันธุ์นะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ อันนี้ไม่ค่อยนิยมทานนะคะ แต่ตัวทำปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ ตามกองใบไม้กิ่งไม้ต้นมะพร้าวเนี่ยเขาจะชอบชอนชัยจนเป็นขุยหมดเลยนะคะ วันนี้กล้วยก็มา อธิบายให้ดูเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาบอกเพื่อนๆนะคะ มาแบ่งปันนะคะ เผื่อบางคนไม่รู้นะคะด้วงสาคูกับด้วงมะพร้าวนะคะ คนละอย่างกันนะคะด้วงสาคูเขานิยมมักรับประทานกันนะคะ ส่วนด้วงมะพร้าวเขาไม่ค่อยทานกันนะคะ อันนี้ตัวใหญ่มากคือด้วงแมงกวางนะคะ เดี๋ยว เที่ยวหน้าจะมาอัดเปรียบเทียบกันให้ดูนะคะ เดี๋ยวนำเข้าไปปล่อยก่อนนะคะ ปล่อยลงให้เขาย่อยมะพร้าวย่อยใบไม้ให้เป็นปุ๋ยของเรานะคะ ปุ๋ยต้นไม้ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เยอะแยะเยอะแยะเลย <laughs>